สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo99 นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกับเหรียญ เล็กๆแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญที่ ตื่นตาตื่นใจมาในช่วงนี้นะครับนะผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมาเพราะอะไรนะ เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามข่าวเลยในเรื่องของ Luna Sea เนี่ยนะครับนะเดาๆนะ ผมเดาเลยนะ ผมเดาว่าอาจจะมีคนคิดว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแก๊งลูน่ามันขึ้นอ่ะ เอาเดาไม่เดาดีกว่านะครับนะไม่พูดถึงเรื่องนั้น แต่จะพูดถึงเรื่อง Fibo ดีกว่าฐานแล้วกันนะครับนะสำหรับฐาน Fibo เนี่ยผมก็จะเอามาเตือนเพื่อนๆเล็กน้อยนะครับสำหรับ Luna Sea หรือพวกแก๊ง Luna นะครับ แล้วก็จะมี CSZ นะครับ แล้วก็เหรียญ VET เหรียญเวทหรือเปล่าเนาะนะครับอ่านว่าเวทนะครับนะแล้วก็อาจจะมี จุดดักรอนะครับ ใช้เป็นจุดดักรอดีกว่า ส่วนเรื่อง XRP ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ผมยังมองว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะมาวิเคราะห์ลงกราฟนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอติดตามต่อในคลิปต่อไปแล้วกันนะสำหรับ XRP นะผมยังไม่รีบขึ้นนะในห้อง VIP สำหรับที่ support ผมเนี่ยมีเป็นไม่รู้กี่เหรียญนะครับนะเนี่ยที่ทำอยู่ ใช่หมดเลยนะครับ ก็คือสำหรับ XRP ผมยังไม่มีเป้าหมายให้ขึ้นเลยนะครับนอกจากใครที่ไปตามแถว 0.59 มานะครับนะส่วนใหญ่มีของแถวนั้นนะครับ 0.59 วันก่อนเนาะนะครับ ส่วนเป้าที่2เนี่ยยังไม่ถึงเวลานะยังอีกนิดนึงนะครับ ยังไม่รีบนะครับอ่ะทีนี้มาดู Luna Sea กันก่อนนะครับ Luna Sea เนี่ยนะครับเอาจริงๆเลยก็คืออยู่ในฐาน 007เอาผมพูดเป็นหลักพันแล้วกันนะครับ แล้วเพื่อนๆไปลบศูนย์ออกกันเองเติมศูนย์กันเอง เพราะว่า ใน future หรือว่าใน spot ราคามันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็จริงๆมันเป็นตัวเดียวกัน แค่มันลบศูนย์ออกไปใน future ให้เหลือศูนย์ตัวเดียวนะครับนะ ทีนี้นะครับจากฐาน 7,571 นะครับ จนถึง 12,222 นะครับ เป้าหมายสูงสุดจะอยู่ที่ 23,850 ซึ่งในตอนนี้มันยังไปไม่ถึง แต่ลึกๆ ถ้ามันจะไปผมก็ไม่ได้อะไรกับมันนะครับ เพราะว่าใน Signal หรือ ในห้อง VIP ผมก็เริ่ม short ตั้งแต่แถวนี้แล้วนะครับ แต่ถามว่ามันจะลงไหมผมบอกเขาเลยนะครับ ผมบอกสมาชิกเลยว่ามันอาจจะยังไม่ลงจริงนะครับ แต่ให้มันคลานขึ้นไปก่อนนะครับ ให้มันคลานขึ้นไปมันจะไปหยุดที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันหน้างานเอานะครับ แต่เป้าหมายสำคัญตัวนี้นะมีอยู่จุดเดียวก็คือมันเข้าฐานมาเสร็จนะครับ เรามาดูพฤติกรรมมันนะครับนะมันเข้าฐานมาเสร็จนะครับ เข้าฐาน 87% จะมีแรงซื้อเขียวๆขึ้นไปนะครับ แต่ไปเสร็จเนี่ยมันจะต้องมีการกลับมา retest ซึ่งตัวนี้มัน retest ไม่ผ่านนะครับ มันจะต้องมีการกลับมา test ซ้ำอีกครั้งหนึ่งถูกต้องไหมลึกพอสมควรนะ 0.751 7571 เนี่ยนะครับลึกพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ทำกำไร sell ได้นะครับนะมันจะกลับมาจุดนี้แน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนนะครับหรือว่าจะเริ่ม sell ตั้งแต่ 12,000 ไปนะก็แล้วแต่แต่ละคนอีกทีหนึ่งนะสำหรับ Luna C ผมมองว่านะครับมันยังไม่ใช่เหรียญที่อาจจะแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะมันยังเทียบพวกเหรียญเล็กๆอย่างเช่น เหรียญ อะไรไปเทียบของมันดีวะ นะดอทก็ยังเทียบ มันก็ตัวเดียวกันนะ เอาเทียบกับพวกEthereum อะไรยังไม่ได้นะหรือ Solana นะครับ หรืออะไรดี อย่างเช่น BNB อะไรพวกนี้ก็ยังเทียบไม่ได้นะครับนะผมเลยมองว่ามันยังขาอ่อนอยู่คือถ้ามันลื่นทีหนึ่งมันก็ลงยับ นะครับผมมองอย่างนั้นนะครับ ในมุมมองผมด้วยนะครับก็สำหรับดูหน้า C นะครับให้ระวัง 7,500 ไว้เดี๋ยวมันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการ retest นะครับนะแต่ตอนนี้ปล่อยมันเลื่อนลั่นขึ้นไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ไปดูที่เวทบ้างนะครับเวทเนี่ย เหมือนเมื่อเช้าเพื่อนๆจะมาตอบในเพจผมนะว่ามัน มีอะไรอะอีเวนต์อะไรหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับ เวทในการเอาไปใช้งานหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ ส่วนตัวผมมองทั้งคู่ pair ด้วยนะครับในการปั๊มนะคู่ pair ก็เป็น เวททับ BTC นะครับก็จะเป็นจุดที่ BTC จะเข้าปั๊มมันน่าสนใจตัวนี้แหละนะครับทีนี้มันยังไม่ปั๊มนะครับมันยังไม่ปั๊มเพราะว่า dominance ยังดงเลยนะครับยังไม่มีการ ยังไม่มีทุนไหลเข้ามานั่นเองนะครับก็สำหรับเวทยังไม่ต้องรีบเข้าไปนะครับก็คือแถวเนี้ยยังเป็นจุดที่เขาเรียกว่ายังรอทุนเข้ามาอยู่เนี่ยยัง sideway ติดแนวต้าน แนวต้านก็เป็นฐาน 87% นะครับซึ่งมันจะทะลุฐานนี้ขึ้นไปแล้วอาจจะชนแถวเส้นเทรนใหญ่และย่อลงมาเพื่อบีบอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเป็นการ test 87.5% ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะเข้าศูนย์ประมาณ 2,331 เนี่ยนะครับตาม 87% ก็ต้องรอให้มันผ่านตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องรีบนะครับเผื่อจะได้ราคาดีอยู่นี้ หรือไม่ได้ก็ช่างมันไปรอเข้าเนี่ย 2331 นะครับแล้วถ้ามันย่อมามันก็อาจจะมาที่เดิมนี่แหละก็อาจจะโดนคัดกำไรทิปเพราะว่ามันอาจจะชน เส้นเทรนใหญ่นะมันไม่เบรกในรอบเดียวหรอกผมว่านะอาจจะมีการชนยึกยักยึกยักมันต้อง test อ่ะคือ มันหลุด Fibo ใหญ่มันต้อง test อยู่แล้วนะครับเหมือนกับที่ผมว่า Luna C เมื่อกี้แต่มันไม่ test ให้ระวังคำว่ามันไม่ test ด้วยนะครับเพราะว่าในการเข้าปั๊ม volume เหรียญพวกนี้มันไม่ได้เยอะ market มันไม่ได้เยอะมันไม่ได้มีอะไรใครถือเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะลั่นทะลุเบรกขึ้นไปเลยนะครับก็เบรกเส้นเทนขึ้นไปก็อาจจะไปแถวก็พยายามกดที่ตรงนี้ก่อนนะครับถ้ามันกลับมาก็ปล่อยให้มันล้าง SL ไปก็ SL นิดเดียวพอนะครับนะส่วนใหญ่ผมเป็นสาย SL นะเล่นแล้วจบนะครับนะใครไม่มี SL อย่าทำตามคลิปผมเลยนะครับเพราะว่ามันจะลำบากตัวเองมาเปล่านะครับ นะทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งแนวทางระยะยาวผมมองถึง 0.66 ก่อนเป็นเป้าแรกนะครับหลังจากเข้าฐานนี้นะครับแล้วมันก็อาจจะทำทรงอยู่แถวนี้ แล้วอาจจะหลุดลงมาก็ได้นะครับก็ปล่อยให้มันจบๆก็ประมาณ 6,600 นะครับนะก็ถือว่าเยอะนะ 0.2 ไป 6,600 ก็ประมาณ 3 เท่าอ่ะ2เท่าตัวนะประมาณ 2 เท่าตัว นะครับ2เท่าตัวเกือบ 200-300% ถือว่าเยอะมากนะครับมีเงิน 1,000 ได้คืนมาประมาณ 4,500 หรือ 4,000 นะกำไรนะถ้าสมมุติซื้อไป 1,000 เหรียญเนี่ยได้คืนมาประมาณ 3,000 กว่าเหรียญรวมแล้วรวมทุนก็ประมาณ 4,000 เหรียญ นี่เดานะต้องไปคิดกันอีกทีนึงนะครับก็ไปที่ CSZ บ้างนะครับเหรียญอะไรนะชิวอะไรสักอย่าง นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับจริงๆตัวนี้ผมอยากจะพูดอย่างหนึ่งก็คือ1เลยราคามันเหมือนดอทนะครับแค่มันตามหลังดอทนิดเดียวนะครับแต่ ในเรื่องของ volume นะครับ market อะไรต่างๆนะครับ คนไม่นิยมถือเท่าดอทมากกว่านะครับนะมันถือน้อย เลยกลายเป็น ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับเหรียญเนี้ยคือมีคนถือน้อยเวลาปั๊มมันขึ้นไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังอยู่ในก้นหลุมอยู่เลยนะครับมันยังไม่เข้าไป 87% แต่ก่อนหน้านี้มันมีการทะลุเข้าไปละถ้าดูจะเป็นแท่งปิดเนี่ยมันเหมือนแหย่เข้าไปละถ้าดูเป็น week นี่ไม่รู้มันแหย่เข้าไปหรือเปล่า week มันยังแหย่เข้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้เลยตัวนี้มันเข้าไปในฐานนี้แน่นะครับจุดสูงสุดก็ 0.59 นู่นนะครับ 0.59 เลยและปัจจุบันอยู่ 0.07 นะครับ นะ ถ้าไป 0.59 ตัวนี้ตอบแทนเยอะมากนะครับก็จะเหมือนดอทเลยนะครับก็เหมือนกับดอทข้ามไปจาก 5 บาทไป 10 บาท 15 บาทอะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับน่าสนใจตรงนี้แหละนะครับก็ให้มันผ่าน 7,732 ตรงนี้ไปก่อน แล้วเราก็ SL แค่ประมาณ 0.7374 ก็สำหรับ spot มาเล่นง่ายก็พยายามเฝ้าจอไว้เวลาเรารับของแถวเนี้ยก็ Stop loss ตาม future ได้นะครับนะถ้ามันมีกระดานไหนตั้ง stop loss ได้ก็ตั้งไปนะครับบางกระดานมันตั้งไม่ได้อย่างเช่นกระดานไทยบางกระดานมันตั้งไม่ได้ใช่ไหมมันตั้งเสร็จแล้วมันไม่ stop ให้อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเฝ้านะเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดลงมาเราก็ต้องขายทิ้งไปก่อน ขาดทุนนิดเดียวก็ยังดีกว่าขาดทุนทั้งหมดนะครับดีกว่าเอาไปดอยใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเป้าไกลๆเลยนะครับผมมองไว้ที่ประมาณ 2.2 ก่อน 22,437 ถือว่ากำไรเยอะมากนะครับเยอะมากแค่ขึ้นแค่นี้นะครับเยอะมากเลยนะครับก็เลยเอา เหรียญดีๆนะครับมาฝากนะครับแต่สำหรับผมมองว่าเหรียญพวกนี้มีความเสี่ยงมากกว่าเหรียญปกติที่ผมทำนะครับ มันไม่ได้ติด top volume หรือ market นะครับมันเป็นเหรียญที่อยู่กลางกลางทางไปแล้วนะครับนะแล้วมันมีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามา all in อะไรเยอะแยะมากมายนะครับถ้า all in ก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการ stop loss ด้วยนะครับนะไม่งั้นนี่งานเข้านะครับ เข้า ก็สำหรับ คลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ